และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่
ตอนนี้ เราอยู่กันที่
อุโบสถเงินครับ
ใครเป็นคนสร้างอะคะปาย
ก็เป็นชาวบ้านนะครับที่อยู่บริเวณวัดแห่งนี้นะครับ
อ๋อ
รู้ไหมครับว่าดำเนินการสร้างมาแล้วกี่ปี
กี่ปีอะคะปาย
6 ปีแล้วครับ นานมาก
แต่ว่าอุโบสถเงินเนี่ยผู้หญิงเข้าไม่ได้
ครับ
ใช่ไหม
เนื่องจากมีประวัติและก็ตำนานมายาวนานเลยทีเดียว
ใช่ถ้าใครอยากรู้เนี่ยก็ต้องมาศึกษาที่นี่หรือว่าหาข้อมูลเอานะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูอีกทีว่าสวยขนาดไหนนะคะ
ครับ ใช่แล้วนะครับ บีบ
ส่วนด้านขวามือเนี่ยค่ะก็คือการส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเรามีปายเป็นตัวแทนของชาวมหาวิทยาลัยศรีปทุม
เดี๋ยวไปจะเป็นตัวแทนนะครับในการส่ง่น้ำนะครับ
ใช
เดี๋ยวเอาเป็นว่า
ใช่ค่ะ
เราไปชมภาพในการส่งน้ำกันเลยนะครับ
อ่า
นี่ครับคือเป็นน้ำนะครับ น้ำที่ ส่งน้ำพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องอธิษฐานกันก่อนนะครับ แล้วเราก็
ใช
ส่งน้ำกันเล่ยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าพวกเราได้เป็นตัวแทนแล้ว
ตอนนี้ เราก็ส่งน้ำพระเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าเรามาถึงแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อนะคะปาย
เราจะไปที่วัดพระสิงห์กันต่อ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วัดพระสิงห์กันอีกทีนะคะ
ใช่ครับ เอาเป็นว่าในทริปนี้
เราก็ลาไปก่อนสองคน
บ๊ายบายครับ